สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH Channel วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะเรื่อง I am standing on 1 million life ตอนที่ 1 คำเตือนเนื้อหามีการสปอยและมีคำบางคำที่ไม่เหมาะสมเด็กต่ำกว่า 18 กดออกไปเดี๋ยวนี้ เรื่องราวมีอยู่ว่ามีพระเอกคนหนึ่งชื่อว่ายศยะ พระเอกเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่แล้วก็ดูเป็นคนเฉมๆนิดนึง หลังเลิกเรียนพระเอกมักจะรีบกลับบ้านเพื่อที่จะมาเล่นเกมอยู่เสมอ พระเอกเบื่อโลกภายนอกมาก เพราะว่าโลกภายนอกเนี่ยมันน่าเบื่อ และเกมเป็นสิ่งเดียวที่พระเอกปลดปล่อยอารมณ์มาได้มากที่สุด ซึ่งโรงเรียนที่พระเอกเรียนอยู่เนี่ยก็มีสาวสวยสุดฮอตคนหนึ่งชื่อว่าชินโด ใครๆต่างก็ชื่นชมความสามารถและความสวยของเธอทั้งนั้น รวมไปถึงพระเอกที่มีอาการแอบปลื้มอยู่นิดๆ และมีอยู่วันหนึ่งที่ชีวิตของพระเอกนั้นเปลี่ยนไปนั่นก็คือ พระเอกนั้นเข้ามาสู่โลกของเกมแบบไม่ได้ตั้งตัว พอพระเอกเข้ามาในโลกของเกมก็ดันมาเจอผู้หญิงอยู่2คนนั่นก็คือชินโดสาวฮอตของโรงเรียน แล้วก็สาวผมบ๊อบชื่อว่าฮาโกซากิ ซึ่ง2คนนี้เนี่ยอยู่ในโลกของเกมมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วพระเอกก็ได้พบกับเจ้าของเกม ผมจะเรียกมันว่า GM ก็แล้วกันนะครับ GM ได้อธิบายกับพระเอกว่าในแต่ละสัปดาห์จะมีภารกิจให้ทำ ภารกิจสัปดาห์นี้นั่นก็คือไปหาผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ทำตามที่ผู้ใหญ่บ้านนี้ร้องขอแค่นั้นจบ ซึ่งจะมีระยะเวลาในการทำภารกิจอยู่แค่ 14 วันเท่านั้น ในแต่ละสัปดาห์จะมีผู้เล่นเพิ่มเข้ามา 1 คนเสมอ ซึ่งจะมีภารกิจอยู่ 10 ภารกิจ นั่นหมายความว่าภารกิจสุดท้ายจะมีผู้เล่นอยู่ 10 คนนั่นเอง แต่ละผู้เล่นเนี่ยจะมีอาชีพของตนเอง และพระเอกนั้นได้อาชีพชาวสวน ซึ่งไม่มีประโยชน์ประยำอะไรเลย ส่วนสาวฮอตชินโดเนี่ยเป็นนักเวท ฮาโกซากิเนี่ยเป็นนักดาบ ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะมีอาวุธของอาชีพนั้นๆ แล้วก็จะมีเลเวลของผู้เล่นด้วย มันเหมือนกับเกมเก็บเวลทั่วไปนั่นเอง และพอทำภารกิจเสร็จก็จะสามารถกลับไปในโลกของความเป็นจริงได้ ชินโดเนี่ยได้อธิบายกับพระเอกว่าตนเองนั้นได้เข้ามาอยู่ในโลกของเกมเป็นคนแรก แล้วก็ทำภารกิจจนสามารถกลับไปโลกของจริงได้ พอกลับไปโลกของจริงแล้วเนี่ยก็มีอีกภารกิจหนึ่งนั่นก็คือทำยังไงก็ได้ให้เป็นเพื่อนกับฮาโกซากิ พอทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันฮาโกซากิก็ได้มาเป็นผู้เล่นคนที่2พอทั้งสองคนนั้นสามารถทำภารกิจจนสามารถกลับไปในโลกของจริงได้ ก็มีอีกภารกิจหนึ่งนั่นก็คือทำยังไงก็ได้ให้อยู่กับพระเอกเพียงลำพัง3คน ซึ่งสาวๆเนี่ยก็รู้เลยว่าผู้เล่นคนที่3นั่นก็คือพระเอกแน่นอน ในระหว่างทางนั้นทั้ง3คนก็ดันไปเจอกอบลินก็เลยต้องต่อสู้ ซึ่งอาวุธของพระเอกนั้น มีจอบกับเคียวจะไปสู้อะไรได้ อาวุธของพระเอกนั้นเสียหายแตกหักไปหมด ส่วนสาวทั้งสองคนนั้นแทบทำอะไรไม่ได้เลย ชินโดเป็นนักเวทก็ทำอะไรไม่ได้ ฮาโกซากิเป็นนักดาบแท้ๆก็ไม่รู้จักใช้ดาบทำอะไรไม่เป็น ขว้างดาบใส่กอบลินซะอย่างนั้น พอพระเอกเห็นดาบตก พระเอกก็เลยกะว่าจะไปหยิบดาบเพื่อที่จะสู้กับกอบลิน ผลปรากฏว่าไม่สามารถหยิบขึ้นมาได้ เพราะว่าอาวุธใครอาวุธมันไม่สามารถใช้ของกันและกันได้ พระเอกก็เลยโดนกอบลินหวดจนตาย พอเวลาผ่านไปประมาณ 30 วินาที พระเอกก็ฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง ก็มีความทุลักทุเลพอสมควรกว่าจะชนะกอบลินมาได้ แล้วพระเอกก็ถามถึงเรื่องการฟื้นคืนชีพกับชินโด ชินโดก็อธิบายแบบนี้ว่าถ้าเราตายจะมีเวลาประมาณ 30 วินาที เราจะฟื้นขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าหากผู้เล่นทั้งหมดตาย ในโลกของความเป็นจริงนั้นก็ตายด้วยเช่นกัน ให้ระวังเรื่องนี้ดีๆ อย่าให้ผู้เล่นตายกันหมด ต่อมาพระเอกก็ถามถึงรางวัลที่ทำภารกิจสำเร็จคืออะไร ชินโดก็บอกว่าจะมีสิทธิ์ถามกับ GM 1คำถาม ซึ่งชินโดเนี่ยถามกับ GM ว่าทำไมฉันถึงถูกเลือก GM ก็บอกว่าคนที่รู้จักพวกเธอเนี่ยมาบอกให้ฉันทำแบบนี้ ส่วนฮาโกซากิก็ถามว่าพวกคุณคือใคร GM ก็บอกว่าฉันมาจากอนาคต พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งพระเอกก็ดันมาเจอสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่กินชินโดเข้าไปต่อหน้าต่อตา และก็ส่วนฮาโกซากิเนี่ยนอนตายอยู่ตรงพื้น เหลือพระเอกมีชีวิตอยู่แค่คนเดียว พระเอกก็เลยรีบวิ่งไปหาที่หลบภัย พร้อมกับนำตัวฮาโกซากิมาด้วย เพื่อหวังให้ฮาโกซากิฟื้นขึ้นภายในอีก 30 วินาที ต่อมาฮาโกซากิก็ฟื้นขึ้น และก็พบว่าแขนข้างซ้ายของฮาโกซากิเนี่ยไม่งอกออกมา เป็นเพราะไอสัตว์ประหลาดเนี่ยกัดแขนของฮาโกซากิไปนั่นเอง นั่นหมายความว่าชินโดก็เรียบร้อย เหลืออยู่แค่พระเอกแล้วก็ฮาโกซากิเท่านั้น และทั้งสองคนนั้นก็ไปหาผู้ใหญ่บ้าน เพื่อที่จะทำตามคำขอของผู้ใหญ่บ้าน คำขอร้องของผู้ใหญ่บ้านนั่นก็คือ ช่วยจัดการไอสัตว์ประหลาดให้ที ซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดตัวเดียวที่พระเอกเจอในเมื่อคืนทำให้พระเอกสตันกันเลยทีเดียว พระเอกก็เลยบอกให้ฮาโกซากิเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านนี้ เดี๋ยวพระเอกจัดการเอง มันน่าจะเป็นความท้าทายสำหรับพระเอกมากเลยทีเดียว เพราะว่าพระเอกนั้นคือความหวังที่น่าจะพึ่งได้ที่สุดในณตอนนี้แล้ว ข้อคิดประจำสัปดาห์นี้นั่นก็คือ โลกของความเป็นจริงนั้นโหดร้ายซะยิ่งกว่าโลกของเกม หรือโลกของการ์ตูนซะอีก โลกของเกมหรือการ์ตูนว่าร้ายแล้ว โลกของความเป็นจริงนั้นร้ายยิ่งกว่านั้นหลายร้อยเท่า ผู้คนเริ่มไม่มีความเกรงใจกัน เริ่มไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นมากขึ้น คิดถึงแต่ตัวเองก่อน โดยไม่สนว่าคนอื่นนั้นจะเดือดร้อนมากแค่ไหน เอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากๆ ถ้าเราไม่ชอบให้ใครทำกับเราแบบไหนเราก็อย่าไปทำกับเขาแบบนั้น มันง่ายที่สุดแล้ว และถ้าทุกคนคิดแบบนี้ โลกใบนี้จะวุ่นวายน้อยลง และน่าอยู่มากขึ้น จงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย แล้วคุณจะรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร ถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการนำคลิปต่อไป ถ้าอยากให้ผมทำตอนที่ 2 อีก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ